Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข ช่วง ชี้ช่องรวย
เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เก้า เดือน จากธนาคารออมสิน ดอกเบี้ยสูง ไม่เสียภาษี โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้เองนะคะ คุณผู้ชมค่ะฟังดีๆนะ เพราะมีบางเรื่องบางราวนะคะที่คุณผู้ชมนักลงทุนโดยทั่วไปนะคะอาจจะคลิกขึ้นมาได้กับการลงทุนนะคะของกองทุนนะคะวันนี้สุดยอดมีมากมายเลยนะคะที่คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข้อมูลเรื่องราวเหล่านี้ได้นะคะและวันนี้พิเศษมากๆนะคะที่เราจะพูดคุยกันแบบเบาๆก็ได้แถวสีลมอ่ะ <laughs> กับคุณเอกมล ณ ระนองนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการกองทุนอสังหาริมทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนนะคะฟินันซ่าจำกัดนะคะและก็ทางด้านคุณนภาพรเปรื่องอารมณ์นะคะวันนี้เรามาคุยกันง่ายๆสบายๆกันนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
อืมง่ายๆกันหรือเปล่าเราไม่รู้นะ
ใช่ค่ะ วันนี้ต้องลองลองถามดูนะ
<laughs> ค่ะ ค่ะอ่ะเชิญค่ะ
อืมค่ะ ก็อีกตอนช่วงนี้เรียกได้ว่ากองสังหาค่อนข้างจะออกมาค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าไม่ทราบว่าจะเกี่ยวกับการที่กลตเนี่ยอีกหน่อยจะเป็นการออกหลีดแทนการออกกองหรือเปล่าคะ
ครับส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าตอนนี้กลตเนี่ยได้ออกกฎออกมาใหม่แล้วว่ากอง
ค่ะ
property fund เนี่ยจะมีอายุจนถึงสิ้นสิ้นปีนี้ที่จะสามารถจัดตั้งกองทุนได้
ค่ะ
เพราะปีหน้าเนี่ยจะต้องเปลี่ยนมาเป็นทาง REIT แทนนะครับทำให้
ค่ะ
developer หลายๆท่านเนี่ยก็โฟกัสที่ว่าจะออกกองให้ได้ภายในปีนี้ทำให้มีกองออกมาพอสมควร
อือหือ
ครับผม ครับ
ค่ะ ก็เลยทำให้ทาง Trinity เนี่ยออกทางด้าน
ฟินันซ่า
Finanza
Finanza นะคะก็ออกออกเป็นการเพิ่มทุนขึ้นมา
ใช่ครับผมครับผม
ค่ะ การเพิ่มทุนครั้งนี้มีจำนวนเท่าไหร่คะ
ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าการเพิ่มทุนครั้งนี้เนี่ยโดยถ้าเป็นมูลค่าของทรัพย์สินที่เราจะเพิ่มทุนนะครับ
ค่ะ
ทั้งสิ้นประมาณหกร้อยเก้าสิบสี่ล้านบาท
ค่ะ
นะครับโดยทั้งหมดเนี่ยเป็นการผสมระหว่าง freehold ก็คือมีกรรมสิทธิ์สมบูรณ์กับ leasehold ก็คือสิทธิการเช่า
ค่ะ
รวมกันโดยที่ freehold เนี่ยอยู่ประมาณสัก สี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท
ค่ะ
นะครับและเป็น leasehold ประมาณ สองร้อยห้าสิบสาม ล้าน
อืม
นะครับโดย lease สัญญาสิทธิการเช่าเนี่ยมีอายุประมาณ สามสิบ ปี ก็คือกองทุนเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะหาผลประโยชน์จากทรัพย์ตรงนี้ได้ถึง
ค่ะ
สามสิบ ปี
ค่ะ
ครับผม
อืม ก็ซึ่งก็รวมจากกองทุนเดิมก็เป็น หนึ่งพัน
สามร้อยเก้าสิบหก
สามร้อยเก้าสิบหกล้านบาทด้วยกันอือฮึ
ครับผมประมาณนั้นครับผม
ค่ะ แล้วกองทุนเนี้ยค่ะมีอายุในการเช่ากี่ปีอะคะ
อ๋ออย่างที่ผมบอกนะครับในส่วนถ้าเป็น freehold เนี่ยคือเท่ากับว่า
ค่ะ
investor ก็คือเป็นเจ้าของเลย
ค่ะ
นะครับถือตลอดชีวิต
อือฮึ
จนกว่ากองจะปิดหรือจนกว่าจะมีการประชุมผู้ถือหน่วยและเห็นว่าเอ้ยควรจะขายออกไป
ค่ะ
นะครับแต่ในส่วนของ leasehold เนี่ยมีอายุการเช่า สามสิบ ปี เป็นช่วงเวลาที่กองทุนสามารถหาผลประโยชน์ได้ สามสิบ ปี
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วจุดเด่นของทรัพย์สินนี้มี
โอเคถ้าจุดเด่นนะครับอันแรกเลยที่ผมจะพูดถึงก็คือว่าจุดเด่นจุดตรงนี้เนี่ยทรัพย์สินอยู่ที่ด้วยเรื่องของ location เป็นหลักนะครับ location เนี่ยอยู่ที่ ตรงสีลมซอยห้า
ค่ะซอยละลายซับ
เรารู้อยู่แล้วซอยละลายซับ
อืม
นะครับ แน่นอนตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางเลย
ค่ะ
นะครับมีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวเราก็รู้อยู่แล้วเส้นสีลมนะครับแล้วก็มีออฟฟิศสำนักงาน
อืม ค่ะ อือฮึ
นะครับแล้วก็ที่ตรงสีลมเนี่ยเป็นที่ที่ราคาพุ่งขึ้นตลอดเวลา
ค่ะ
นะครับ มีทั้ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที บี อาร์ ที ผ่าน นะครับและเราก็รู้อยู่แล้วว่าซอยละลายซับเนี่ยเรื่องของการช้อปปิ้งตรงนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงการช้อปปิ้งเรานึกถึงซอยละลายซับ
อืม ค่ะ
ครับผมนี่คือเรื่องของ
อืม
location
ค่ะ
นะครับแล้วก็เรื่องของจุดเด่นในจุดนึงก็คือว่าทรัพย์สินตรงนี้เรามีกรรมสิทธิ์สมบูรณ์
อือฮึ
ก็คือเรามี freehold อยู่ประมาณรวมกันแล้วเนี่ยน่าอยู่ประมาณ ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น freehold เมื่อผสมกับกองเดิมนะครับรวมกันแล้ว
ค่ะ ค่ะ
leasehold เพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อื
ครับผมนะครับแล้วก็จุดเด่นอีกจุดหนึ่งก็คือว่าเรื่องของการกระจายรายได้
ม ค่ะ
รายได้ของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในทรัพย์สินแต่ละประเภทใดประเภทหนึ่งทั้งหมดเลย เรามีจากรายได้มาจากทั้งตัว
อืม
Service Apartment
ค่ะ
โรงแรมและก็ค้าปลีก ครับผม
อืม ค่ะแล้วอย่างนี้มีกองทุนนี้จะมีแนวโน้มการเติบโตในอนาคตเป็นยังไงบ้างคะ
คืออย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเนื่องจากเรามีการกระจายแหล่งที่มาเนี่ยค่อนข้างกระจาย
ค่ะ
มาจากทั้งของ Service Apartment และก็โรงแรมเนี่ยซึ่ง Service Apartment กับโรงแรมเนี่ยจะแปรผันตรงหรือว่าจะค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับเรื่องของท่องเที่ยว
ค่ะ
เราก็เห็นอยู่แล้วว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยการท่องเที่ยวของเราเพิ่มขึ้นมีคนมาประมาณ ยี่สิบ ล้านคนที่มาเที่ยว
อืมค่ะ
ในเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
ทำให้ผมคิดว่าเรื่องแนวโน้มการท่องเที่ยวเนี่ยโอเคน่าจะยังไปได้ดี
ค่ะ
นะครับส่วน retail เรารู้อยู่แล้วว่า retail เนี่ยคนเรายังไงก็ตามก็ต้องสินค้าอุปโภคบริโภคยังไงก็ต้องยังต้อง ยังต้องจับจ่ายใช้สอยอยู่ดีแหละ
อื
ฉะนั้นผมว่าแนวโน้มของทรัพย์สินที่มีรายได้มาจากทั้งโรงแรมสื่อซัพพลายแล้วก็
ม
retail เนี่ย
ค่ะ
น่าจะมีอนาคตที่ดี ครับ
อืมค่ะอย่างนี้มองทำเลก็ดีแล้วนะคะอย่างนี้มีความเสี่ยงตรงไหนบ้างไหมคะ
โอเคความเสี่ยงนะครับอย่างนี้ต้องเรียนตรงว่าความเสี่ยงเนี่ยในตัวทรัพย์สินเองนะครับเรามองหลังโดยบลจ.เราเนี่ยได้เข้าไปทำเขาเรียกว่าทำ due diligence ก็คือดูในรายละเอียดแล้วว่าสภาพทรัพย์เป็นยังไง
ค่ะ
ทางกฎหมายมีปัญหาอะไรบ้างนะครับฉะนั้นความเสี่ยงภายในของทรัพย์ของทรัพย์สินเองเนี่ยเราคิดว่าไม่น่าจะมี
อืม
นะครับหรือมีก็น้อยมากแต่ถ้าเป็นความเสี่ยงข้างนอกเช่นความเสี่ยงที่เราควบคุมไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงทั่วๆไป
ค่ะ อือฮึ
การเมืองเศรษฐกิจ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นความเสี่ยงปกติซึ่งก็อาจจะกระทบบ้าง
ค่ะ
นะครับครับผม
อืมค่ะแล้วอย่างนี้ถ้านักลงทุนท่านไหนสนใจอย่างเงี้ยจะไปจองซื้อหน่วยลงทุนนี้ได้ที่ไหนคะ
โอเค คืออย่างนี้ครับถ้าจะจองซื้อหน่วยลงทุนนะครับเราเรามีบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนาสินจำกัดมหาชนเนี่ยเป็นลีด ในการจองซื้อ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มี ยู โอ บี นะครับแบงก์ ยู โอ บี ก็คือ แบงก์ ยู โอ บี นะครับเป็นเป็นผู้ช่วย
ค่ะ เป็น
เป็นคล้ายๆเป็น sublease อีกทีนึงแล้วก็มีทางบลจ.ฟินันซ่า
อ๋อค่ะ
นะครับผม
อืมค่ะพี่ม่อนฟังแล้วสนใจ
อืม
สนใจบ้างไหมเอ่ยสนใจจะซื้อสัก หน่วยลงทุนไหมคะ
เออ สนใจค่ะ ตลอดอายุชั่วเลยค่ะชั่วโคตรเราเลยนะ
อืม
<laughs> เกษียณพอดี ก็สามารถเป็นเจ้าของบริหารถึง
โห
สามสิบ ปีใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ
ตัวเขาเรียกว่า ฟรีโฮ
ครับผม
นะแล้วก็ตัวสิทธิชันเช่าด้วยนะคะ
ครับผม
เนาะตรงนั้นสีลมมันโอ้โหสิบยี่สิบสามสิบปีนะ
ค่ะทำเลดีด้วยนะนุ้ยไปดูมาแล้วด้วย
ไม่มีค่าให้มันรู้ไป
ครับและสำคัญคือในส่วนที่เป็น
อืม
freehold นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
คุณมอนก็คือว่าเขาเรียกว่าอาจะได้ capital gain ก็คือในราคาที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆราคาที่ที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งสีลมเรารู้อยู่แล้วว่าราคาที่เนี่ย
อืม
ไม่ต้องห่วง
ไม่ต้องห่วงครับ
เนาะอนาคตเป็นทองซื้อทองเก็บไว้
ครับผม ใช่เขาเรียกปลูกปลูกเงินปลูกทองกันเลยดีกว่าผมใช้คำนั้นเลยดีกว่า
ทอง เอ๊ะนี่เจ้าของนี้ก็โอเคใช่ไหมคะที่ที่ดรปวีณานะคะ
ครับผม ดรใช่ครับดรวีนาท่านก็
อืมดั้งเดิมเลยนะ
ใช้เป็นคนพื้นเพที่นั่นเลยครับผม
กะจะแบ่งมรดกให้นักลงทุนเหรอฮะเนี่ยมรดกแก
<laughs> ส่วนหนึ่งก็อาจอาจจะเป็นไม่ได้อาจจะเป็นไม่ได้ครับ
ค่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมหลายท่านเองนะคะที่เคยเข้าไปในเอเรียใกล้กับข้างหลังแบงก์กรุงเทพ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
อืมทำเลทองอันนี้เอ๊ะเอาออกมายังอ่ะพี่จะได้ซื้อ
โอ้เห็นว่าจะตอนนี้ก็กำลังดูระยะเวลาอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับดูระยะเวลาที่เหมาะสมนะครับอ่าน่าจะเป็นไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้า
อืม อ๋
อืม
น่าจะออกครับผม
อค่ะค่ะ
ครับผม
ค่อนข้างดีไหมฮะสำหรับตลาดกองทุนทางด้านอสังหาเนี่ยฮะ
ตอนนี้ผมว่ามันมันเหมาะสำหรับคนที่หัวใจไม่แข็งแรงนะครับคือคนที่หัวคนที่ไม่ชอบรับความเสี่ยง
อ๋อ ค่ะค่ะค่อยเป็นค่อยไป
เพราะกองใช่เพราะกองทุนอสังหาเนี่ยถ้าไปดูหน่วยลงทุนที่อยู่ในตลาดเนี่ย
ค่ะ
จะไม่ได้ผันผวนตามตลาดมากนัก
ค่ะ
นะครับแล้วก็ให้รายได้ที่สม่ำเสมอ
ดีกว่าดอกฝากไหม
ดีกว่าครับ confirm ดีกว่า
เฉลี่ยกระดอกฝากเท่าไหร่เปอร์เซ็นต์
ดอกฝากตอนนี้อยู่ที่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นิดๆนะครับแต่ของเราเนี่ยโดยตลาดทั่วๆไปดีกว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นกองอสังหาเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์
อ๋อเหรอ
ครับผม
โอ้โหส่วนต่างดีกว่าดอกขนาดนี้
นี่คือเฉลี่ย ดีกว่าครับดีกว่าครับผม
อ๋อแล้วกองกองอสังหาตอนนี้ในเมืองไทยค่อนข้างที่ได้รับความนิยมไหม
ผมว่าตอนนี้ investor เริ่มเขาเรียกว่าเป็นการลงทุนทางเลือก
บริหารพอร์ตการลงทุน
ใช่เริ่มบริหารพอร์ตว่าแทนที่จะไปเอาหัวใจเอาไข่ทั้งหมดไปอยู่ในตะกร้าใบเดียว
อืมไปเล่นหุ้นหรือฝากเงินอ่า
แล้วก็ไปลุ้นตุ้มต่อมๆใช่ไหมใช่ใช่หัวใจมันอาจจะถ้าใครหัวใจไม่แข็งแรงเนี่ยหัวใจวายได้อย่างช่วงตลาดที่ผ่านมา
ค่ะ เออ
สามสี่ วันเนี่ย
อืมอืม
ขึ้นลงบวกลบสิบจุด
ค่ะใช่ค่ะ
นะครับผมว่าคนใครไม่แข็งแรงเนี่ยผมแนะนำเลยนะครับให้มาที่มาดูที่กองอสังหาริมทรัพย์เป็นทางเลือกที่ดี
อืม ค่ะค่ะก็เตรียมซื้อตังค์ไปซื้อตามสาขาหรือเปล่า
ครับผม ครับผมใช่ครับ
อันนี้ซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่อะคะ
อืม
ขั้นต่ำเนี่ยตอนนี้ที่กำหนดไว้คืออ่าน่าจะประมาณสัก หนึ่งพัน หน่วย
อื
อืม
ม
นะครับ หนึ่งพัน หน่วย
หนึ่งพันหน่วยราคาก็ยังเดี๋ยวเดี๋ยวรอกันก่อนเนาะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ
ครับผม
แล้วอย่างนี้มีอะไรที่เป็นรับประกันให้กับ
อืมค่ะ
อ๋อก็คือ
นักลงทุนบ้างอะคะ
มี
ผล
มีการรับประกันรายได้ของตัวทรัพย์สิน
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับโดยทางเจ้าของทรัพย์เป็นคนรับประกันรายได้เพื่อสร้างความมั่นใจ
เออรายได้เขาดีไหมฮะต่อปี
อืม
ค่อนข้างนะครับ
เขาต้อง growth ยังไงคะ
เอ่อรายได้เนี่ยธรรมดาแล้วเนี่ยอ่าทางเจ้าของทรัพย์เป็นโครงสร้างที่ให้มาเนี่ยเจ้าของทรัพย์จะรับประกันรายได้ประมาณอ่าอยู่ที่ประมาณสัก แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวมูลค่าทรัพย์สิน
ต่อปีฮะ
ต่อปีแต่ช่วงสามปีแรกที่เช่ากลับไป
เออ อืม อืม
เพื่อสร้างความมั่นใจว่าคือหลักง่ายๆนะครับพี่ก็คือว่า
ค่ะ
ถ้าเจ้าของไม่มั่นใจ
อือฮึ
ก็คงไม่กล้าค้ำประกันรายได้
ค่ะ
นะเพราะเขาคิดว่าเขาทำได้แน่ๆเลยกล้าค้ำประกัน
ใช่ อืม อืม
ครับผม
ในเมื่อประกันรายได้ทำไมต้องมาหากินเองต้องมาออกหน่วยล่ะ
อยากจะกระจายความมั่งมีร่ำรวยให้กับทุกๆให้กับนักลงทุนครับผม
<laughs> ก็คือตลาดแนวโน้มอ่าเขาเรียกพัฒนาการนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ทางด้านการหาเงินหาการลงทุนในประเทศไทยนั่นเองนะ
ครับ ครับ
กองที่ประสบความสำเร็จช่วงที่ผ่านมามีกองไหนบ้างคะ
เอ่อกองที่ประสบความสำเร็จเนี่ยจะวัดในแง่ผมว่าเห็นก็น่าจะเป็นกองอ่า
ค่ะ เสถียรภาพก็ได้อ่าอ่า
เอาเป็นเรื่องของตัวมูลค่ากองนะครับเท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือส่วนใหญ่เป็นกองพวกกองอ่าที่เป็น
ค่ะ ค่ะค่ะ
retail ที่อยู่ในตลาดดังๆ
อืม
กอง retail ผมขอไม่เอ่ยชื่อเลยกันนะครับ
ทำไมอะคู่แข่งอะคะ
เอ่อบางทีเป็นมารยาทนิดนึงครับ เป็นกอง
<laughs> ค่ะ
retail ส่วนใหญ่นะครับแล้วก็มีกองอ่า
โอเคค่ะ ค่ะ
อืม อะไรอ่าแล้วก็มีกองคลังสินค้า
อ๋อที่ที่ได้รับความนิยมตอนนี้เนาะอืมอืม
อ่า ใช่ใช่ครับก็มีกองคลังสินค้าด้วย
ก็ใช้เป็นกองอสังหาเหมือนกัน
ครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจริงๆทรัพย์สิน ต้องเรียนอย่างหนึ่งว่าจริงๆทรัพย์สินบางบางชิ้นนะครับที่ดีๆเนี่ยเจ้าของทรัพย์ก็ไม่อยากปล่อยมา
ค่ะ อืมใช่
ก็เลยทำให้ยังไม่มีกองพวกกองโรงแรมที่ดังๆ
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ย ผมไม่ได้มาพูดกันความจริงนะครับผมเรียนอย่างนี้ว่าด้วย
ค่ะ
location ที่อยู่อันนี้ผมทราบดีอยู่แล้วว่า
สีลม
ใช่ยากมากที่เจ้าของทรัพย์เนี่ยซึ่งมีที่อยู่สีลมจะเอามาปล่อยแบบนี้
อืมอืม
ค่ะ
ซึ่งเราใช้เวลาคุยอยู่นานเหมือนกัน
แล้วที่ทอง ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จะถ้าอยากคือท่านอาจารย์มีนาซึ่งเป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยก็มีแนวโน้มที่จะเอาเอาอะไรเอาเอาเงินที่ได้เนี่ยก็ไปลงทุนต่อ
ค่ะค่ะ ค่ะอืมแต่ตึกมันก็เก่าๆเยอะนะ
ครับผม ใช่ครับตึกค่อนข้างเก่า
เคยไปเห็นตอนเด็กๆอ่ะตอนนี้โตแล้ว
อ่าโอเค เอ่อมันมีทั้งข้อดีและข้อเสียผมเรียนอย่างนี้ครับคือตึกเก่าๆที่เราจะเห็นเนี่ยตึกสมัยใหม่เนี่ยสร้างภายในสี่ห้าเดือนหกเดือนเสร็จละ
<laughs> ค่ะ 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 อ่า
ค่ะ
มันคือจิ๊กซอว์มาต่อกันแต่ตึกอันนี้เนี่ยคือตึกที่อายุประมาณสักสิบกว่าปียี่สิบปีเนี่ยจะเห็นว่า
ค่ะ ค่ะ ยี่สิบยี่สิบ
ใช่ก่ออิฐถือปูนค่อยๆไล่ขึ้นมาความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือตึกเราเนี่ยเพิ่ง renovate ใหม่
ค่ะอ๋อ
เพิ่งมีการปรับปรุงครั้งใหญ่เลยเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเอง
อ๋อค่ะค่ะ
ครับผม ฉะนั้นเรื่องของอายุทางวิศวกรรมเนี่ยผมเชื่อว่ายังอยู่ได้อีกนานครับ
สามสิบปีการันตีที่ว่าเนี่ยนะ
อยู่ได้สบายๆครับ
อ๋อ ไม่คือคือคุณผู้ชมหลายคนนะฮะก็ก็นิยม
ครับครับ
ค่ะ
ลงทุนทางด้านกองทุนนะฮะหลายท่านก็รู้ด้วยนะตึก Trinity Mall <laughs> อยู่ตรงนั้นนานละอืมค่ะ
ครับ ครับ
ก็การันตีได้แต่ถ้าการ renovate แต่ละช่วงแต่ละเวลาต้อง ระดมเงินอะไรหรือเปล่า
เออเราเพิ่ง renovate ไปนะครับฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ยเราคิดว่าคงใช้เวลาอีกนานกว่าจะต้องมีการ
อืม
renovate อีกทีหนึ่ง
กลัวเป็นต้นทุนอะเราถือหน่วยมันไม่คุ้มไง
อ๋อ เออ เอ่อเท่าที่ดูอยู่ตอนนี้ผมว่าคงคงต้องมีสักสิบสิบห้าปีถึงจะทำทีแต่อย่างไรก็ตามบลจในฐานะผู้บริหารกองทุนนี้เนี่ยก็จะมีการกันเงินทุกๆปีไว้อยู่แล้วเพื่อเตรียมสำหรับซ่อมแซมใช่ครับ
ค่ะเอายืนอยู่ได้ ค่ะ renovate ค่าเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมเราเตรียมไว้อยู่แล้ว
อ๋อ
ฉะนั้นถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเราคิดว่าคงไม่กระทบกับผู้ถือหน่วย
ค่ะ
ครับผม
ความเสี่ยงที่ที่น่าจะเป็นนะคะ
ใช่ครับใช่ครับเราคิดว่ายังไงเงินที่เรากันไว้อยู่แล้วเนี่ยเราคิดอยู่แล้วว่าแต่ละปีเรากันไว้เท่าไหร่
อืม
เพราะอาคารก็เพิ่งเพิ่งพูดง่ายคือเพิ่ง
อืม
ทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้น
ค่ะ
ห้าปีผมว่าในระยะเวลาห้าปีอาจจะไม่ทำไม่ต้องทำอะไรเลย
อืมเหรอ
ครับ
เข้าไปช้อปปิ้งเข้าไปใช้บริการอย่างเดียว
อย่างเดียวครับใช่ใช่ใช่ผมว่าผมว่าท่าน
ค่ะ
investor นักลงทุนหลายท่านคงคงรู้ดีว่าถ้าพูดถึงกระเป๋าแบรนด์เนมต้องไปที่ไหน
ค่ะ อ่า
อ๋
ใช่ไหมครับต้องไป
ค่ะค่ะ
อค่ะ
อ่า
กระเป๋าแบรนด์เนม
เราเรา
ใช
แบรนด์เนม
แต่ไม่ต้อง
่
stand alone นะแบบไปซื้อแบบตามตู้ตู้อะเขาเนี่ยใช้บริการ
อ๋อครับ
มี <laughs> มีเยอะเลยค่ะแถวนี้
<laughs> พวกแบรนด์เนมต่างๆอ่า
ครับ
ก็ยังสินค้าอะไรก็ยังอ่ามีการหมุนเวียนตลอด
ครับผมครับผมใช่ครับ
อืมแต่ลูกค้าเป้าหมายพวกเขาตอนนี้ตั้งเป้าเป็นกลุ่มไหนไงคะ
หมายถึงหมายถึง
ทั้งโรงแรมทั้ง service apartment นะคะ
อืมค่ะ
โอเคคืออย่างนี้ครับอ่าจากข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับลูกค้าเราส่วนใหญ่จะเป็นชาวจีน
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ฮ่องกงถ้าหมายถึงส่วนของโรงแรมกับ
ค่ะ ค่ะ ลูกค้าแบงค์ลูกค้าแบงค์เทพ
service apartment
ลูกค้าแบงค์
ใช่ฮะจีนแล้วก็ฮ่องกงนะครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าในส่วน retail เนี่ยก็เป็นลูกค้าที่อยู่รอบๆแถวนั้น
เออ
ทั้งผู้ที่มาทำงาน
เช่าอะ
จันทร์ถึงศุกร์
ค่ะ
และเสาร์อาทิตย์ผู้ที่พักผ่อนอยู่แถวนั้นเอ่อพัก
ค่ะ
อืม
อาศัยแถวนั้นก็
อืม
มาจับจ่ายใช้สอย
ค่ะค่ะ
ครับผม
ก็มีตลอดทั้งปีใช่ไหมคะผู้ลูกค้า
ใช่ครับใช่ ตอนนี้ต้องเรียนแบบนี้ครับว่าเอ่อส่วนใหญ่แล้วธุรกิจโรงแรมเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของ seasoning
ค่ะ
ก็คือ
ฤดูกาลท่องเที่ยวอะฮะ
ฤดูกาลจะมีเอฟเฟกต์เยอะแต่ปัจจุบันจากตัวเลขที่เราดูเนี่ยค่อนข้างกระทบน้อยมาก
อืม
ค่ะ
เพราะว่าเรามีนักท่องเที่ยวจากจีนมาคอยเสริม
อืม
ช่วงไหนจีนมาช่วงไหนยุโรปมามันเขาเขาจะไม่ทับกัน
ค่ะค่ะ
มันจะพอดีพอดีกันทำให้
อ๋อ
seasoning มันน้อยลงไปเยอะ
อืมค่ะก็ก็อยากฝากนักลงทุนนะคะสำหรับกองทุนทางด้านสิทธิการเช่า
ครับผม ครับ
Trinity นะคะ
ค่ะ
ในครั้งนี้เป็นการเพิ่มทุน
ครับผม
ฮะก็การันตียังไงอะฝากกันเลย
อืม
โอเค
<laughs> ไหนๆก็มาขายแล้ว
โอเคครับผม
<laughs> ค่ะ
คืออย่างนี้ครับผมขอใช้อย่างนี้แล้วกันว่า
ค่ะ
สำหรับท่านนักลงทุนนะครับที่ ท่านนักลงทุนที่ มองหาการลงทุนที่ความเสี่ยงน้อยนะครับมีผลตอบแทนสม่ำเสมอนะครับแล้วก็
ค่ะ
มี capital gain ในอนาคต นะครับผมขอฝากกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ Trinity
อืม
นะครับที่กำลังจะเพิ่มทุน ว่าขอเป็นทางเลือกการลงทุนสำหรับท่านที่อยากจะลงทุนเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับผม
สอบถามข้อมูลรายละเอียดที่ไหนยังไงคะ
สามารถสอบถามได้ที่บลจ.ฟินันซ่า ครับได้โดยตรง สามารถโทรมาถามได้เลย
search ไปใน Google แล้วเห็นเลย
อ่าเห็นเลยครับผมเห็นเลยครับ
<laughs> หรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามได้ใช่ไหมคะ
ครับผมครับโทรมาถามได้
ถึงถึงรายละเอียดของกองทุนนี้นะคะ
ครับผม ครับผม
คาดว่าจะหมดเร็วไหม
ผมคาดว่าจะไม่พอ
อ๋อ
อ๋อ
ผมคาดว่าจะไม่พอ
<laughs> แรงดีแรง คุณเอกมลนี้จริงๆแล้วก็มีประสบการณ์นะคะในส่วนของทางด้านคนที่ผู้ซื้อ
ครับผม
นะแล้วก็รวมทั้งตอนนี้มาเป็นผู้ขายอดีตเป็นผู้ซื้อที่ไหนยังไงคะ
ใช่ อ๋ออดีตนี่ผมก็เคยอยู่ในบริษัทที่
เป็นคน
อ่ามีทรัพย์สินแล้วก็เอาทรัพย์สินเนี่ยเข้ากองทุน
ค่ะ
ค่ะ
นะครับและตอนนี้ผมมาเป็นอยู่ฝั่งบริษัทหลักทรัพย์แต่การกองทุนเนี่ยก็คือไปดูทรัพย์สินอะไรที่ดี
อืม อืม ค่ะ
เราก็ไปเลือกมาทรัพย์สินที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็เอามาเสนอขายผู้ถือหน่วย
อ่าค่ะ
ครับผม
ก็ สามารถมีประสบการณ์ทั้งสองด้านเลยนะคะก็มายืนทั้งฝั่งนี้แล้วมั่งนะคะก็หวังว่าจะได้ผลตอบแทนนะ
ครับผม ครับผม หวังว่าเป็นอย่างเช่นนั้นครับ
<laughs> ก็ที่ผ่านมาก็เห็นออกกองที่คนทุกคนน่าจะรู้จักกันดีกองนี้ก็อยู่ในตลาดด้วยนะคะดิฉันก็เคยเห็นแวบๆอยู่นะพวกกองไทคอนพวกอะไรเงี้ยฮะ
ครับผม ครับ ครับผม ครับผม
แต่กองกองเห็นว่าเดี๋ยวฟินันซ่าจะมีกองเรื่อยๆใช่ไหมคะ
ครับผม เราก็มีที่อยู่ใน pipeline นะครับก็จะมีเป็นกองคลังสินค้า
ค่ะ อืม
นะครับ อีกสองกอง
ส่วนใหญ่พวกสถาบันชอบปะ
เอ่อ อันนี้ต้องสถาบันเท่าที่ผมทราบเนี่ยเขาดูเป็น
พวกคลัง ค่ะ
location มากกว่า
เอ
ว่าอยู่ตรงไหน
อ อืมอืมค่ะ
นะครับว่าดูเป็น location แล้วก็มีกองอ่า กองคลังสินค้าสองกองนะครับ แล้วก็น่าจะมีเป็นออฟฟิศสำนักงานอีกหนึ่งกอง
ค่ะ อ๋อ
ภายในปีนี้
ก็ครบเลยเนาะอืม
ครับ เฉพาะที่ยังพูดได้นะครับ แต่ยังมีที่พูดไม่ได้ซึ่งอีกสักพักหนึ่ง
<laughs> อ๋อนี่เป็นวิวัฒนาการของประเทศไทยนะ
ครับผม
ที่ทุกคนก็กระจายพอร์ตบริหารพอร์ตอะไรกันมากขึ้นนะคะ
ครับผม ครับผม
เออค่ะแล้วไม่กลัวการเมืองเลยเหรอคะ
เอ่อ คงกลัวไม่ได้แล้วล่ะครับ
สีลมนะสีลมนะ
คงต้องอยู่อยู่กับเขา ต้องอยู่เขาให้ได้ครับ ต้องอยู่กับการเมืองให้ได้ เรากลัวไม่ได้ เราต้องอยู่กับเขาให้ได้
อ๋อค่ะ
เราแค่อยู่ก็ผมใช้คำนี้ได้ไหมก็เหมือนมะเร็งไงครับ
ค่ะค่ะ
รักษาไม่หายแต่ต้องอยู่กับเขาให้ได้
เป็นยีนเป็นยีนในร่างกายเราอ๋อก็ก็ดูแลไม่ให้เขาแบบเจ็บป่วย
ใช่ใช่ ครับผมประมาณนั้น
ก็ติดตามเรื่องราวการเมืองอยู่ใช่ไหมคะตอนนี้
บ้างครับบ้างเพราะโดยโดยหน้าที่เรา เราต้องติดตาม
กองนี้กลัวหรือเปล่าออกมาเนี่ย
ไม่กลัวครับ
อ๋อไม่กลัวนะอืม
ไม่กลัว
<laughs> ไม่เกี่ยวเลยนะหรือว่าชินแล้ว
ไม่เกี่ยวครับเพราะว่าของของเราธุรกิจอย่างเดียวล้วนๆครับ เราไม่เกี่ยวกับการเมือง เราไม่อิงการเมืองใดๆทั้งสิ้น
โอ้ กลัวปิดแล้วรายได้เสียนะต่อปีอ่ะ
อาจจะเป็นจุดขายก็ได้ครับ เพราะเราอยู่ใกล้ อาจจะคนอยากจะมาดูชัดๆ เห็นชัดๆ ได้ยินเสียงชัดๆมาอยู่ที่เรา
อ๋อ ยังมีคนใช้บริการมามาเช่าอยู่แล้วดูกัน
ใช่ใช่ดูเกิดอะไรขึ้นมาจะได้ไม่ต้องไปไหนไกล
โอ้ ว่าอันตรายนะนี่ชวนชวนเชื่อกันเลยนะแต่ว่าก็ก็ก็ไม่ได้กลัวนะสภาพการเมืองในมุมมองของของพวกสถาบันเขามองกันตอนนี้เขายังมองว่าเป็นไปตามธรรมชาติหรือยังไงคะ
<laughs> ครับ ครับผม ครับผม ผมว่าจริงๆเราเริ่มคุ้นชินกับเขาแล้วล่ะครับ เริ่มกับความไม่สงบทั้งหลายแหล่นะครับ
ค่ะ
เราเริ่มคุ้นชินแล้วเราก็
ค่ะ ปรับตัวยังไง
อืม ปรับตัวยังไงครับเราก็คงอยู่เขาให้ได้ครับ
ค่ะ เออ
ก็คือเสพข่าวบ้าง รับข่าวบ้างแต่แต่ใช่แต่ไม่ทั้งหมด
ค่ะ ก็ทำมาหากินไป
ไม่ตื่นตระหนกมากนัก
เออ ไม่ชะลอนะ
ไม่ฮะไม่ ยังยังลุยเดินหน้าเต็มที่ครับ
ตึกนิตินิติหมอก็เสี่ยงเหมือนกัน <laughs> อยู่ย่านสีลม
<laughs> ครับ
ค่ะก็ติดตามกองทุนของ Trinity ที่จะมีการเร็วๆนี้นะคะ
ครับผม
กับทางด้านบลจฟินันซ่าขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะนั่นก็เป็นคร่าวๆนะคะคุณผู้ฟังสำหรับท่านที่เคยติดตามในเรื่องราวของการลงทุนประเภทนี้ก็คงง่ายในการที่จะสร้างความเข้าใจแต่ท่านไม่รู้อะไรเลยท่านก็สามารถสอบถามไปทางบลจฟินันซ่านะคะเพราะว่าเป็นทางเลือกจริงๆนะคะถ้าเป็นโอกาสด้วยนะคะมีเงินสักสิบล้านแบ่งมาสักล้านตรงนี้ก็เป็นการกระจายความเสี่ยงของทุกท่านกันได้นะคะค่ะเดี๋ยวเราจะพักสักครู่นะคะในช่วงหน้าก็ตามกองนี้กองพวกสื่อสารระเบิดระเบ้อเลยพลาดไม่ได้นะคะพักสักครู่ค่ะ Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข